ไม่เปลี่ยนกันเลยนะคุณหญิงนะ
อีฉันสบายดีเจ้าค่ะ
สบายดีหรือเปล่า
สบายดีเจ้าค่ะ
เห็นอย่างนี้นะ
ทำไมเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นแต่
ชิงจูบก่อนเลยจะได้ไม่ต้องจูบเมียกู
เล่นอะไรอะเติ้ล
เอาเยอะ <laughs> 15เดี๋ยวเขาก็ห่ำเป็นอีกถวายบังคมพระองค์ท่าน มาบ้านก็ม่อมมีธุระอะไรพะยะค่ะไม่เคยเสด็จมาเลย
เผอิญว่า ลูกชายของเราเนี่ยจะขึ้นเถลิงราชเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แต่ยังขาดดานีคู่พระไทย
อ๋อ อ๋อฮะ
ศรีมาลาเขาบอกเราไว้ว่าท่านมีลูกสาวทั้งสองคนไม่ใช่เหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
พูดก็ตรงๆพูดกันง่ายๆเราจะมาถามว่าลูกสาวของท่านทั้งสองยังเป็นโสดกันอยู่หรือเปล่า
โสดพระเจ้าค่ะยังไม่มีผัวไม่มีลูก
เห็นไหมล่ะเจ้าพี่
อยากเป็นพ่อตาเจ้าไหม
เฮ้ยนี่พระองค์หมายความว่า จะเอาลูกสาวก็ม่อมไปเป็นเมียลูกพระองค์ท่านนะเหรอ
ถ้าตกลงนี่วอช่อฟ้ามารับเลยนะ
จริงเอาจริงอันเนี้ย
จริงสิ
เฮ้ยจะได้เป็นแม่ใหญ่เป็นพ่อตาเจ้าแล้ว
เอาสิเอาสิ
เอางี้เรียกลูกมาพระองค์อยากเจอลูกเก้าก็ม่อมไหมพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ นี่เหรอพะยะค่ะ
นี่แหละหลวงสด
ลูก โอ้โหเสด็จแม่
ลูก ดูหน้าแม่ซะก่อนหน้าแม่ยังสวยขนาดนี้
โอ้ยเสด็จแม่พะยะค่ะโบราณเขาว่าเผือกตามพันมันตามเถา
อุ้ย
ดูหน้าพ่อกับแม่ดูบันนอกบันนอกอะ
แหม
ใครสอน
แล้วลูกสาวมันจะออกมาสวยได้ยังไงอะฝ่าบาท
พระอง ค์อันนี้ลูกสาวพระองค์ท่านพูดไม่ถูกเลยเนี่ย
เฮ้ย ข้าเป็นราชโอรส
ลูกชาย
ไอ้
ฮะ
ฮะ
บ้า
ดูไม่ออกเลยยังไงว่าข้าเป็นราชโอรสอะฮะ
ดูไม่ออกยิ่งมึงเท้าเอวยิ่งเหมือนไอ้ไข่วัดเจดี
กลับเถอะพระองค์ท่าน
ไอ้
จะมีเมียได้เหรอเจ้าคะไอ้หนูเนี่ยยังไม่โตเลยเจ้าค่ะ
ทำไม
โตแล้วเราโตแล้วเรียนจบแล้วด้วย
ตอนนั้นพระราชวังเราน้ำท่วม เลยสั่งย้ายลูกขึ้นไปข้างบนเลยเกิดมาตัวสั้นแค่นี้
เอา พอเถอะพี่ค่ะ
พ่อหยอกลูก ไหนล่ะ
เอางี้เดี๋ยวก็หม่อมให้ดูลูกสาวคนโตก่อนแล้วกัน
ลูกฉัน
เอาลูกมึงเอาลูกมึงอะ
สร้อยเป็นลูกฉัน สร้อยสร้อยเอ้ยเอาน้ำมาต้อนรับแขกในลูก นี่ เรียบร้อยยังกับผ้าพับไว้เห็นไหม
สูงโปร่งเลยเพคะเจ้าพี่เหมาะกับลูกองค์นี้มากเลย
โอ้
มีไซส์อื่นไหมอ่ะ
ฮะมีอีกไซส์หนึ่ง
น่าจะแหงนหน้าคุยกัน
ไม่
เดี๋ยว
อันนี้ลักษณะจะหลวมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หมายถึงมันไม่พอดีนะเสด็จพ่อ
อ๋อ
ความสูงความสูง
เอางี้แล้วกันถ้าเกิดว่าคนนี้พระองค์ยังไม่ถูกตาต้องใจมีลูกสาวคนเล็ก
นี่เขาเรียกลูกแม่
นี่ขนาดลูกคนโตนี่ยังกิริยามารยาทเรียบร้อยขนาดนี้ลูกคนเล็กนี่ยังกับผ้าพับไว้
จริงเหรอหลวงสด
โอ้โหมารยาท3 ปีซ้อนได้มารยาทดีเด่น
จริงเหรอเนี่ย
จริงอยากเห็นเปล่าอยากเห็นอ่ะเดี๋ยวก็หม่อมเรียกให้ดู
อยากเห็นสิ
นี่ ลูกสาวผู้บังเกิดเกล้าเอาน้ำมาให้เจ้าเขากินหน่อยลูก
ลูกพ่อลูกพ่อ
ลูกสาว นิสัย
คนเล็กเนี่ยมันลูกพ่อ
ใช้อยู่แค่คนเดียวมั้ง
เออ
อยากด้วย
อินุ โอ้โห
เอาอีหนู แม่ เป็นไงล่ะ
มึง
ลูกมึงไหมทีนี้
เดินมาได้ตั้งไกลแม่งมาสะดุดอยู่ตรงกูเนี่ย
โอ้
เจ็บตีนไหม กูทราบบอกเขาว่ามารยาทดีชิบหายน้ำแช่หัว มาสะดุดบ้านมันลื่นไหมครับองค์ท่าน
ไหนแล้วลูกสาวคนเล็กอะ
อ๋อนี่ไงลูกสาวคนเล็กก็มองเป็นลูกสองคนคนโตชื่อสร้อยคนเล็กชื่อสวยอีหนู ตอนนี้เจ้าเข้ามาบ้านเราถวายบังคมทำความรู้จักเจ้าเขาซะ นี่พระเจ้าค่ะลูกเก้ากระหม่อม
สวัสดีจ้าเจ้า สวัสดีจ้า
ฮะ
พี่นั่นน่ะ
จึงสวยแท้
ไป ไปไอ้หมาเหี้ย ไอ้หมาอัปปีคนเขากำลังคุยกันไม่มาเกาขี้เลยแค่ข้างบ้าน ชิบหาย ไม่หมดไม่สิ้นกูแดกไม่รู้จะกี่ตัวไม่หมดไม่สิ้น
หลวงสด
พระเจ้าค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีหมาแก้พระเจ้าค่ะมันมาเกาขี้กากดังข้างบ้าน
หมาแก่บ้านท่านกับเสียงเราคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย
เออคงจะคล้ายๆบังเอิญแล้วบังเอิญ
บังเอิญ โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเจรจาให้มากความเอาอย่างนี้ ท่านถูกทาต้องใจลูกสาวท่านทั้งสอง ขอแม่สร้อยให้แต่งงานกับเสียงสารก็แล้วกัน
ผมไม่ให้
ถ้าสร้อยไม่ว่างขอสวยให้ไก่สอนก็แล้วกัน
ผมไม่ให้ครับ เพราะว่าคนนี้เป็นแฟนผม
เฮ้ย
คนนี้ก็เป็นแฟนผม
เฮ้ย หลวงสด
อกหักเสียแล้วนางเอก
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
กูอกหักอ่ะ
มึงอกหักเรื่องอะไรกูก็อยู่ตรงเนี้ย
กูอยากตายกูไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้
มึงอยากตายเรื่องอะไร
ว นู่นอ่ะ
ทำไม
ได้กับอีเดีย
อ๋อกิ๊กได้ก็รู้
กูอยากทิ้งน้องๆอ่ะ
คืออะไรอยากทิ้งน้องๆ
ทิ้งน้อง
ไม่ต้องแล้วมึงไม่มีภาพนั้นให้ในหัวกูแล้ว มึงกลับไปเล่นแบบนั้นไม่ได้แล้ว ที่น้องๆห้าเมื่อกี้มันยังใส่ตัวที่กูยังอยู่เลย อยู่เฉย
ถ้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมาขอแฟนผมได้ยังไง
เราไม่นามพระองค์กษัตริย์สีเพชรฉันเป็นเจ้า
เป็นเจ้าเหรอ
เออ
เป็นเจ้าก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะ
เฮ้ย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 
เนี่ยคนเนี้ยแฟนผมส่วนในคนเนี้ย มึงบอกเข้าไปเจ้า
แฟนผม
แฟนนี่มัน
ไอ้คนหลังเอ็มร้อยสักขวดไหม
อากาศมันร้อนครับ ผมเลยเพลีย
เองเป็นเด็กหนุ่มบ้านนอกจะมาสู้อะไรกับลูกข้าได้นี่จะขอแนะนำให้รู้จักราชโอรสทั้งสองไกลสอนพร้อมด้วยเสียงสารลูกของเรา
เฮ้ย
ไอ้ไก่สอน
ไอ้แสน
ไอ้หู
โอ้ยกูก็นึกว่าใครไม่มองอยู่ตั้งนานมึง
แม่งไอ้
เฮ้ย
มาดิทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงฮะใจเย็น
มึงมาเลยเปรี้ยว
เดี๋ยว
ไอ้มึงโดด
เดี๋ยว
นักเหรอ
ไปเลย
เดี๋ยวมึงใจเย็น
เปรี้ยวนักเหรอ
มาดิมึงมาดิมึง
มึงเปรี้ยวมึงมาเลย
เดี๋ยว
คิดว่ากูจะกลัวมึงเหรอฮะ
เฮ้ย
มึงคิดว่ากูจะกลัวมึง
พี่ใจเย็นนะ
เดี๋ยว
ไงฮะ
พี่
แม่จึงมาเลยกระโดดมาเลย
โอ้
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
นี่มึงอยากโดนกูต่อยใช่ไหมมึงเข้ามาเลย
มึงมาเลยมามึงพุ่งเข้ามาเลย
มึงอยาก มาดิ
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆนะเสด็จพี่
เฮ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะเสียงสารปล่อยเลย
เฮ้ย มึงใจเย็นได้ไหม
ใจเย็นก่อน
เป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ถ้าพี่กูไม่ห้ามไว้นะมึงโดนเตะก้านคอแน่
โอ้โหย
โอ้ยมึงนี่ตัวนี้เดียวมันเปรี้ยวแล้วหนูมึงอะ
ใจเย็นนะพี่นะ
ไอ้
กูยังไม่ได้โมโหเลย
งานนี้เขามีเชิดหุ่นกระบอกด้วยเหรอ
เอาพี่ใจเย็นนะ
ไอ้ป้า กูไม่ใช่จอหลุย
มันเชิดหุ่นกระบอกเลยอะ
โอ้ ไอ้สิงห์สะใจมึงยังฮะ
วิ่ง
เฮ้ย มึงใจเย็นสิวะ
มึงไม่ต้องห้ามเลยเว้ยไอ้สิงห์
มึงเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ก็เพื่อนแล้วมันน่ะมันปล้นพ่อกูอะฮะ
มึงใจเย็น
มึงฆ่าพ่อกูอ่ะ
โอ้ยพ่อมึงก็สมควรตาย
เอา
งั้นขอให้พ่อมึงตาย
อุ้ยพ่อมึงอะเลว
พ่อมึงก็ตาย
โคตรพ่อมึงก็ตาย
พ่อมึงก็ตาย
พ่อมึงก็ตายไปในผมไปได้ก็
พ่อมึงก็ตาย
เฮ้ย
สิงห์กูผิดอะไร
กูกับมันพ่อเดียวกันไอ้ชิบหาย
เนี่ยพอเขาเอาจริงมึงก็ไม่กล้าใช่ไหม
แม่งเอ้ย มาต่อยกูสักตั้งไหมมา
เอาละ
ท้ากูเหรอ
มัน
มึงท้ากูเหรอมึงจำไม่ได้เหรอตอนอนุบาลกูก็วิ่งชนะมึงนะเว้ย
โอ้โห ขาสั้นงี้มึงวิ่งชนะมันได้ไงวะ
ก็มึงอ้วนอย่างกับอึ่งอ่างอ่ะ
ว้าว
โอ้ยเตี้ยเอ้ย
โอ้ยไอ้อ้วน
แม่งแย่งขวดนมกู
เฮ้ย เรื่องแค่นี้มึงยังเอามาพูดเหรอฮะ
มึงแม่จึงเข้ามาเลย
มาดิ
ใจเย็นพี่
เฮ้ย
พี่ใจเย็นนะ
ไอ้
เป็นพี่ใจเย็น
มึง
ไอ้หนูไอ้ตัวนี้นี่บูชาจากวัดมาเท่าไหร่ลูก
ไม่ใช่กุมาร เสด็จพ่อพี่อะค่ะลูกจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าสุดสวยคนนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ได้มันเป็นแฟนของไอ้แสนมัน
แฟนกูเว้ย
มึง
งั้นคนนั้นก็ได้
ไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวที่ชื่อสร้อยชื่อสุด
มึงจะแต่งกับสร้อยใช่ไหม สร้อยมาดิ
คนไหนก็ได้
เอ๊ะมาดิ มึงแต่งได้เหรอมึงยืนนี่ เฮ้ยเวน
โอ้โห
มึงจะจูบแก้วเขายังไง
ไหนไหน
เอาใหม่ดิ1 2เฮ้ยแฟนกูแฟนกู
ไอ้ห่านี่
เฮ้ยมึงใจเย็น
ไอ้ขี้หวง
มาเลยไม่จึงมาต่อยกูเลยมามึงมาเลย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 
มึงมาสิมา
มึงใจเย็นไอ้แสน
มึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
ไอ้ ไก่ตอน
มึงมาเลย
ไก่ตอน
ไปเด้
มึงมาเลยมึงมาเลย
ไปเลยเสียงสารไปเล
มึง ไอ้
ย
ไก่ตอนไม่เอา
เนี่ย
เสียงสารใส่เสลียงไป
ใจเย็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไอ้
โอเค เสด็จพ่อพี่ค่ะ
ว่า
ว่า
ลูกไม่ต้องแต่งกับใครแล้วก็ได้หรอ
ทำไมล่ะลูก
ลูกพอใจในสิ่งที่ตนมีแล้วพี่ค่ะ
ทำไมกูไปทำอะไรมึงวะ
ใคร
เสียงสาร
เด็ด
อ้าวโอ้ย กิดดา โอ้ไม่เบานะเนี่ย
นี่
นี่
เอ๊
ใครสอน ใครสอนไม่ลูกไม่เอาแบบนี้
ใจเย็นนะเสด็จพี่มีอะไรค่อยๆคุยกันนะเฮ้ยใจเย็นๆ
โอ้โหย
ทีเผลอเหรอทีเผลอเหรอฮะฮะมาดิ
โอ้
ใจเย็น
ไอชิบหายมึงเอามีดฟันกันเลย
เฮ้ย
กูห้ามเหนื่อยแล้วเนี่ยมึงเอาไงกัน
มันจะแย่งแฟนกูนะเว้ย
พวกมึงนี่ชอบรังแกกูทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใจเย็นนะ
โอ้ยรูปร่างอย่างไอ้ไข่
ฉันขอเถอะ
ไอ้อ้วน
มึงแน่จริงมึงเท้าเอวดิเอาดิมาดิ
มาดิทำไมล่ะ
เอาใหม่ดิ
ไอ้เสียงสารนี่ก็จะอุ้มกูอย่างเดียวเลย
เอ๊ะชอบเอ๊ะ
ช้าก่อน
แม่งทัก
สิงจะเอายังไงว่ามาเลย
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
เฮ้ย
ไม่เชื่อให้มันเท้าเอวดิ
พระสังกระจายใจเย็น
เฮ้ย
ดูมันพูดกูดูดิดู
ภาษากระจายมึงพูดได้ไง
โอ้ย
ชิบหายรูปร่างเหมือนท้าวเวสสุวรรณขนาดนี้บอกมึงภาษากระจาย
เอารางวัลแบงค์ไม่เอาเอาเหรียญดีกว่าหยอดพุงเลยมา
หยอดสะดือมันเลย ใจเย็นนะเว้ย
ใจเย็นนะเสด็จพี่มีอะไรค่อยๆคุยกัน
ขอบคุณครับ
ถ้าแกไม่ห้ามไว้นะไอ้สิงห์ ล้มแน่
เอ้ย
ล้มทั้งยืนเลย
ไอ้สิง
นุรางวัล
ใครลองให้รางวัลไอ้นี่ดิแล้วมึงอุ้มไปเหมือนโจลุย
<laughs>
กูอยากเห็นนะ
น่ารักจังเลยอ๊อฟเสียงสวรรค์เนี่ย
ไม่ต้องเลย หามาให้เขารังแกตลอดทุกงาน
แต่คนเขารักมึงนะมึงรู้ไหมเนี่ย อ่ะใครรักอ๊อฟเสียงกรี๊ดหน่อยนะ
โอ้ อย่าเลยวันนั้นพากันนั่งขำกันให้ลืม เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
กูจะไปช่วยมึงไง
เหรอ
กูจะอุ้มมึงไง
กูหลอนนะดิ
ใจเย็นนะ
มาดิมามึงกับกูคนละหมัดเลยว่ะมึงกับกูสุดซอยเลยมา
มาดิ มึงจะเอายังไง มาถ้างั้นมึงอยู่ตรงนั้นเลยนะมึงอยู่ตรงนั้นเลย
มาเลยมาเลยมาเลยมามึงมาเลยเฮ้ยมาเลย
โอ๊ะ
เอารางวัลให้หน่อยดิ ใครมีรางวัลให้อ๊อฟหน่อยดิ
โอ๊ย กูชอบเสียงโอ๊ยเมื่อกี้จังเลย ไอ้หนูโอ๊ยอีกสิลูกโอ๊ยอีก
สู้มัน
เดี๋ยว
ไอ้ไก่
โอ๊ยมึงอย่ากระเด้งดิวะ
ไป
รางวัล
โจลุย
โอ๊ยไอ้สิง โอ๊ย
ไอ้ห้าเหมือนเรือสุพรรณหงส์
ขอบคุณมากนะครั
โจลุยอะ
บ ขอให้รวยให้รวยนะครับ
โจลุยเชิญด้วยเชิญด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย ไอ้สิงกูแสบ
แสบขาเหรอ
สันดาน ขาดิ
เออดีให้รางวัลคนโดนยก
ขอบคุณครับ
กูยกแทบตายไม่ให้รางวัลกูเลย
ครับ
ไป เอาไงก็เอาเว้ย
ท่านจะเอาไงก็ว่ามา
เสร็จพ่อ
ไหนท่านลองยืนคู่กับเมียท่านดิ กูเชื่อ ว่าไอ้ตัวสูงอะลูกท่าน มึงอะลูกใคร
อ้าว
เจ้าไม่รู้ความจริงซะแล้ว เมื่อครานั้นเขาออกสู่สงครามไปเวลาแรมปี ข้ากลับมามเหสีข้าท้องได้5 เดือน ฉลอยว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยคงเป็นลูกมหาดเล็กแน่ๆ
โอ้ลูกคนอื่นยังไม่พอยังเป็นลูกของทหารเล็กอีกมหาดเล็กเลยเหรอพี่ยะค่ะ
ท่านต้องให้โอกาสข้าบ้าง
เจ้าต้องการสิ่งใด
ถ้าอยากได้ผู้หญิงสองคนนี้ต้องออกแรงกันหน่อย